สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อบริการลูกค้า ซึ่งหลังจากนักลงทุนนะครับล็อกอินขั้นตอนที่ 1 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะปรากฏหน้าจอ MTS Portal และให้นักลงทุนนะครับเลือกหัวข้อในส่วนของบริการลูกค้านะครับ หลังจากที่คลิก 1 ครั้งนะครับ จะปรากฏหน้าจอดังต่อไปนี้นะครับ ในส่วนหัวข้อบริการลูกค้าเราจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยดังต่อไปนี้ หัวข้อที่ 1 ช่องทางทำธุรกรรม หัวข้อที่ 2 คู่มือการใช้งาน หัวข้อที่ 3 ถามตอบ หัวข้อที่ 4 ดาวน์โหลด หัวข้อที่ 5 ช่องทางการติดต่อ ในส่วนหัวข้อคู่มือการใช้งาน จะเป็นการอธิบายการใช้งานอย่างละเอียดในหัวข้อต่างๆ หัวข้อที่ 1 Easy Form หัวข้อที่ 2 P/O Real Time หัวข้อที่ 3 คู่มือการใช้งานระบบฝากถอน หัวข้อที่ 4 Strategy Order หัวข้อที่ 5 คู่มือการใช้โปรแกรม MTS MT Pro หัวข้อที่ 6 คู่มือการ delete Cookie Internet Explorer หัวข้อที่ 7 คู่มือการ delete Cookie Firefox หัวข้อที่ 8 คู่มือการ delete Cookie Google Chrome และหัวข้อที่ 9 คู่มือการ Reset Password หัวข้อถามตอบจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เปิดให้นักลงทุน หรือผู้ที่เพิ่งเริ่มศึกษา ได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของทางบริษัท รวมถึงข้อมูลอื่นๆ เกี่ยวกับทางบริษัท MTS GOLD แม่ทองสุขของเรา ในส่วนหัวข้อดาวน์โหลด จะเป็นแบบฟอร์มของทางบริษัท MTS GOLD แม่ทองสุข ที่ใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆ มีหัวข้อดังต่อไปนี้ แบบฟอร์มที่ 1 หนังสือมอบอำนาจ แบบฟอร์มที่ 2 ใบนำฝากไปอินจ่ายชำระค่าทอง แบบฟอร์มที่ 3 ใบนำฝากเงินไปอินค้ำประกัน และแบบฟอร์มที่ 4 แบบฟอร์มใบถอนใบฝากทองโอนเงินกลับ ช่องทางการติดต่อจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้นักลงทุนสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆเข้ามากับทางบริษัทของเราได้ โดยแผนกทองคำแท่ง Gold Spot Trading นักลงทุนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 027707788 แผนก Future Trading นักลงทุนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 027707799 และแผนก Electronic Trading นักลงทุนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 027707722